ไปถ่ายรูปดอกไม้สวยๆที่เซ็นทรัลชิดลมกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมกลับมาพบกับช่อง Boo Planet อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลชิดลมจะชวนมาถ่ายรูปนะครับเขามีดอกไม้เยอะแยะไปหมดเลยกลิ่นหอมมากนะครับ แต่ว่ามีแค่ 6 วันนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วก็ต้องรีบมาหน่อยนะครับ 26 พฤศจิกายนถึงวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ เซ็นทรัลชิดลมก็ จะมา รถส่วนตัวหรือ BTS ก็สะดวกนะครับ ก็ไม่ต้องไปตากแดดข้างนอกถ่ายรูป ในนี้นะครับ ปีที่แล้วก็มีนะ แต่ว่าปีนี้ก็ จัดคนละอย่างนะครับ ก็มาถ่ายรูปกันได้นะครับ ดอกไม้มากมายเลยทีเดียว เขามีแทบจะทุกชั้นเลยนะครับสำหรับงาน Central Anniversary 2020 นะครับ หลากสีสันแห่งความรุ่งโรจน์บานสะพรั่งตะการตาไม่สิ้นสุด สัมผัสดอกไม้นับล้านดอกท่ามกลางแสงไฟระยิบระยับนับหมื่นดวง ก็คือตรงชั้นล่างเนี่ยนะครับ ซึ่งจะมี ไฟอย่างเงี้ยก็สวยทีเดียวนะครับ จุดที่จัดให้ถ่ายรูปดอกไม้นะครับ ชั้นหนึ่งก็จะ มีแสงไฟอันนี้นะครับ เพราะว่าจะเป็นลานกว้างหน่อย ส่วนชั้น 2 3 4 5 6นี่ก็จะอยู่ระหว่างที่เป็นทาง ขึ้นลงคือรอบบันไดเลื่อนนั่นเองนะครับเขาบอกว่าจะมี 5 จุด เช็คอิน checkpoint นะครับ แต่ที่ผมเห็นก็คือมีจัดทุกชั้นเลยทีเดียวนะครับ รอบบันไดเลื่อน ชั้น 1ก็จะบอกว่าเป็น Forest of Joy นะครับ ชั้น 3 ก็จะเป็น Love Always ทุ่งดอกไม้มาร์กาเร็ตจากเชียงใหม่นะครับ มีชั้น 5 เป็นสีขาวนะครับ White Wonder แล้วก็ชั้น 6 ก็จะเป็น Best Friend Forever นะครับ ก็ถ่าย บรรยากาศมาให้ดูแล้วกันนะครับ คนเยอะทีเดียวนะครับ ก็ สายถ่ายรูปนะครับ สวยๆ ก็ไปถ่ายรูปแชร์ลง โซเชียลมีเดีย Facebook IG Story บางจุดเขาก็มีเป็น prop นะ เป็นแบบกระถางดอกไม้เล็กๆ อะไรให้ถือนะครับ ก็ สวยเก๋ ส่วนการร่วมกิจกรรมกับ Central หรือว่าร้านค้าในการจัดงานครั้งนี้ก็คงต้องไปติดตาม ทางเพจของ Central นะครับ ผมก็ถ่ายบรรยากาศ มาให้ดูนะครับ ใครจะไปก็ ถึงวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ เซ็นทรัลชิดลมก็ไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าโอ้โหพอ เขาเอาดอกไม้มานี่ก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ นึกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่เนี่ยมีทุกชั้นเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนชอบถ่ายรูปดอกไม้หรือว่าไปถ่ายรูป เป็นที่ระลึกเนี่ยก็พลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อยู่ ในห้างอย่างเงี้ยก็ไม่ต้อง เสียเงินนั่งรถไปตากแดดไกลๆ ไปช้อปปิ้งด้วยไปถ่ายรูปด้วยนะครับ แล้วก็โอ้โหกลิ่นหอมมากเลยนะครับ ทุกชั้นเนี่ยไม่รู้มันเป็น กลิ่นดอกไม้จริง ๆ หรือว่า กลิ่นที่เขาแต่งขึ้นมานะครับ โอเค คลิปนี้ก็คงสั้นๆประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Boo Planet นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ